ดำเนินการส่งคืนให้ประเทศนั้นๆได้ทันที นั่นยังหมายความว่าเราจะมีการกำราบนักการเมืองป้องกันไม่ให้มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดทำอย่างนี้ปั๊บ เราเท่ากับว่าไปตบหน้าเพื่อนๆอ่ะ ว่าเอ้ยเราลงนามนะเราเป็นเพื่อนกันนะเสร็จแล้วก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานี่นะ ยกเล่นของพวกเราเอง แล้วใครจะเชื่อถือเราล่ะครับในสังคมโลกใครจะเชื่อมั่นประเทศเราใครจะเชื่อมั่นสิ่งเหล่านี้ มันมีอย่างหนึ่งที่สังคมวันนี้เกิดความ สับสนอันหนึ่ง ผมอยากจะเรียนนะครับว่าอันนี้ไม่ได้เป็น เฉพาะใครหรืออย่างไรนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผม ผมต้องรอเรียนนะครับว่านักการเมืองนะครับคำว่านักการเมืองเนี่ย หรือผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย จะกระทำอะไรโดยขาดวิจารณญาณหรือสำนึก น้อยๆอย่างปุถุชนไม่ได้ เพราะท่านเป็นผู้ที่มีส่วนได้เสียในการชี้นำความเป็นอยู่ของประชาชน 65 ล้านคน ดังนั้น ความคิดของท่าน นะครับสิ่งที่จะทำอะไรที่มีผลกระทบต่อคนมากหมู่มาก มันต้องเป็นความรู้สึกของวิญญูชนนะคุณสุทิน มันต้องเป็นวิญญูชนไม่ใช่ปุถุชนทำ ดังนั้นวันนี้นักการเมืองบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชักเข้าชักออกเมื่อคุณคัดค้านผมหรือคุณออกมา มีความเห็นไม่ตรงกับผมผมถอยก็ได้ถอยคนละก้าว ไม่ใช่นะครับว่าถอยคนละก้าวจะจบ นั่นย่อมแสดงถึงว่าสิ่งที่คุณทำนี้ ได้ใช้อำนาจของคำว่านักการเมือง ผมไม่บอกว่าใครนะครับคุณสุทินแต่หมายความว่านักการเมืองทุกคน ใครก็ตามที่เป็นนักการเมืองแล้วใช้อำนาจโดยการที่ย่ามใจ และไม่นึกถึงความรู้สึกของใครและคิดว่าตัวเองนั้นก็ทำได้ ผมว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ นักการเมืองไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง เพราะว่าความเป็นนักการเมืองคุณต้องดูแลความรู้สึกของคน 65 ล้านคน ผลประโยชน์ของชาติ และประชาชนทั้งประเทศ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ คุณต้องมีความเรียกว่าสำนึกมากกว่าปกติกับประชาชนทั่วไป ถ้าคุณขาดสำนึกปกติ แต่พอเห็นคุณคนคัดค้านมากหรือคนมาต่อต้านหรือคนมาไม่เห็นด้วยมากๆแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวจะถอนแล้วจบ ไปแล้วไม่เป็นไรกลับไปที่เดิมนับศูนย์กันใหม่ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าเจตนาของคุณได้บ่งบอกถึงความรู้สึกภายในว่า คุณกำลังออกนโยบายออกข้อกฎหมายออกเรื่องราวที่จะทำลายระเบียบสังคมความเป็นอยู่กติกากฎหมายและรวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งโลก
นิดหนึ่ง
อย่างนี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายครับ
ครับ
อันตรายมาก
พี่ช้างอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าโอ้คงไม่มีอะไร
ครับ
นะครับพรบคิดว่าไม่มีอะไรเขาก็คือพิจารณาแบบเหมือนกับรวบรัด ตีสี่ครึ่ง ซึ่งทูตหรือประชาชนตกใจเอ๊ะมันมีประชุมด้วยตีสี่ครึ่งเป็นการปิดวาระเขาเรียกผ่านวาระ3ในสภานะครับ แล้วหลังจากนั้น <coughs> ประชาชนเนี่ยในที่ของอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเขาถามมาว่าเอ๊ะ ทำไมถึง พิจารณาถึงตีสี่ครึ่ง มันเพื่ออะไรนะรวบรัดไปไหม ตอนนี้ที่เขาประเมินผิดเพราะประชาชนทุกภาคส่วนทุกจังหวัดเลยเนี่ยออกมาหน่วยงานต่างๆมาซึ่งไม่เคยเป็น ปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อนเลยที่ออกมาหลากหลายอาชีพมียกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างแม้แต่ศาลก็ยังออกมาศาลนะครับออกมาแถลงการแม้แต่ หมอพยาบาลต่างๆนักเรียนนักศึกษาอาจารย์ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นักวิชาการตอนนี้พวกนี้จะเขาไม่สามารถเอาเงินไปซื้อคนนี้เพิ่มมาได้ไม่ใช่มันทั่วทั้งประเทศเป็นล้านนะครับนี่
ผมว่าจำนวนทั้งประเทศเนี่ยมันก็หลายล้านคนแล้วนะครับไม่ให้เป็นล้านของสุทินนะครับเป็นหลายล้านคน
อืม ครับ อืม
แต่สิ่งที่หนึ่งที่ต้องคำนึกก็คือว่าที่ผมเรียนนะครับว่า มันเจตนาทำอย่างไร
อืม
อย่างที่คุณสุทินบอกตีสี่ครึ่ง
ครับ
เสร็จ
มันน่าคิด
ทะลุ เลยตีสี่นั่นหมายความว่าจะเอาให้ได้ เมื่อจะเอาให้ได้เนี่ยตีสี่ครึ่งจะเอาให้ได้ปั๊บเนี่ย มันก็ต้องถามตัวเองว่า คุณได้ใช้มโนสำนึกในการพิจารณาภายใต้กรอบคำว่าผลประโยชน์ของชาติแค่ไหน
อืม
แต่ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของชาติมันจะอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของอะไร เมื่อไปอยู่ภายใต้ผลประโยชน์ของอะไรคุณต้องตอบสังคมให้ได้นะครับว่าสิ่งที่คุณได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองหรือดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วเนี่ย คุณได้ทำสิ่งที่น่าที่จะเป็นอันตรายต่อ การเมืองการปกครองของประเทศ ผมว่ามีอย่างเดียวนะครับมันไม่ใช่แค่ถอนหรือถอยเปรียบเสมือน อะไรรู้ไหมครับคุณสุทินเปรียบเสมือนว่าพอถูกจับได้แล้วก็บอกฉันไม่รู้ไม่เห็นแล้วฉันไม่เอาแล้ว
อืม
มันไม่ได้ครับเพราะว่าคุณต้องเป็นตัวอย่างนักการเมืองต้องเป็นตัวอย่างต่อไปว่า คำว่าสปิริตต้องมีครับ ถ้าในต่างประเทศนะครับคุณสุทินรู้ไหมครับอย่างนี้นะ รัฐบาล ต้องลาออกแล้วครับ
คือ
แสดงความรับผิดชอบหนึ่งลาออกนะครับและสองนะครับอันดับสองไม่ใช่ลาออกธรรมดานะครับต้องเลิกเล่นการเมืองไปเลย เพราะคุณได้แสดงถึงความอหังการข่มเหงกดขี่ คำว่าอะไรว่ากรอบของกฎหมายซึ่งเป็นกรอบของคำว่าส่วนรวม คุณคำแหงกดขี่ด้วยคำว่ากรอบของกฎหมายเนี่ย ผมถือว่าอันตรายครับ ดังนั้นถ้าคุณดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกต่อไป มันยิ่งเป็นอันตรายเพราะวังวนมันจะกลับมาและประชาชนหรือทุกภาคส่วนอย่างที่คุณสุทินเห็น ถ้าทำอย่างนี้ก็เหมาะต่อต้านอีกผมถามแล้วประเทศไทยจะเดินหน้าไปได้ไหม ถ้าทุกคนบอกอยากให้ประเทศไทยเดินหน้าครับต้องถามหาสปิริตนักการเมืองสำนึกนักการเมืองว่า คุณต้องแสดงสปิริตและสำนึกทางการเมืองที่มีมากกว่า คำว่าฉันยอมแล้วนะแค่นี้หรือว่าหยุดแค่นี้ไม่ได้ครับ คุณต้องพ้นหน้าที่ครับ สปิริตต้องออกครับ ต้องลาออกเดี๋ยวนี้ ออกไปก่อน นะครับออกไปก่อนแล้วคุณดูแล้วให้เพื่อนนักการเมืองรุ่นใหม่ๆเข้ามาเป็นตัวอย่างต่อไปว่าถ้าคุณทำอะไรที่มีผลกระทบต่อบ้านเมืองต่อประชาชนต่อกฎหมายต่อกรอบและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คุณอยู่ไม่ได้ในตำแหน่งทางการเมือง มันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปให้นักการเมืองรุ่นหลังๆได้ใช้เป็นแนวปฏิบัติ ได้ใช้เป็นแนวคิดและแนวทางว่า ทำอะไรต้องคิดให้หนักทำอะไรตามใจตัวเองทำอะไรตามใจคนอื่น และตัวเองต้องรับผิดชอบไม่ได้
อืม
นะครับมันต้องออกมาเป็นลักษณะนั้นมันถึงจะจบ แต่ถ้าบอกว่าฉันถอยแล้วคนละก้าวแล้วทุกอย่างให้จบมันไม่ใช่ครับ มันเพราะคุณเป็นนักการเมืองครับ คุณดำรงตำแหน่งทางการเมืองคุณคือนักการเมือง นะครับถ้าใครดำรงตำแหน่งทางการเมืองถือเป็นนักการเมืองหมดนะคุณสุทิน
อืม
ไม่ใช่เป็นประชาชนธรรมดานะครับ
ครับ
คุณจะพ้นความเป็นประชาชนธรรมดาก็คือคุณออกจากตำแหน่งทางการเมือง ไม่รับตำแหน่งทางการเมืองไม่รับเงินเดือนทางการเมืองไม่รับเบี้ยประชุมทางการเมืองคุณถึงพ้น ตำแหน่งทางการเมืองและขึ้นประชาชนธรรมดาเหมือนคุณสุทินเหมือนผมแต่ถ้าตราบใดที่คุณยังรับตำแหน่งทางการเมืองคุณต้องมีสำนึกมโนสำนึกที่มากกว่าประชาชนทั่วไป2หรือ3เท่าเพื่อเป็นตัวอย่างอันดีและก็เป็นการสร้างภาพลักษณ์ของประเทศต่อไป อยากเห็นนะครับนักการเมือง ออกนะครับ ลาออกนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าคุณลาออกเนี่ยจะเป็นการสร้างสำนึกทางการเมืองให้กับนักการเมืองต่อไปรุ่นต่อไป
ครับ
นะครับ
ก็คือนี่คือความคิดเห็นการร่างพรบของหลากหลาย ในประชาชนทุกสาขาอาชีพที่มาออกมาทั่วประเทศออกมา ส่วนใหญ่จะคัดค้านร่างพรบอันนี้ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ ประชาชนและก็ท่านผู้ชมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างที่พี่ช้างได้ให้ข้อคิดเห็นไปเดี๋ยวเราพบ เบรกสักครู่เดี๋ยวมาพบในช่วงที่3ของรายการเกี่ยวกับเรื่องฮอตก็คือเรื่องเขาพระวิหารซึ่งพรุ่งนี้เวลา 16 นาฬิกาวันจันทร์ที่ 16 วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายนนะครับเวลา 16:00 น.ศาลโลกณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์จะตัดสินคดีกรณีเขาพระวิหารเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0856668347 0840999347
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
กลับมาพบในช่วงสุดท้ายของรายการตามหาความจริงครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้วันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 16:00 น.ศาลโลกณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์จะตัดสินกรณีเขาพระวิหาร พรุ่งนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์ การตัดสินของศาลนั้นจะออกมาแนวไหน ได้ไทยได้หรือไทยเสียเปรียบหรือจะเสมอ แนวทางการตัดสินของศาลผู้พิพากษาจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราก็จะมาสนทนากันต่อกับหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรวุฒิหรือพี่ช้างเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับพี่ช้างวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องเขาวิหารช่วงสุดท้ายนะครับช่วง พี่ช้างมองยังไงครับสำหรับพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
ผมก็ยืนยันนะครับว่าผมออกอากาศกับคุณสุทินไปเมื่อประมาณเดือน
ครับ
4 เดือน 5 นะครับเดือน
ครับ
4 เดือน
ใช่
5เนี่ยนะครับว่าเรื่องราวว่า ไทยจะได้จะเสียผลกระทบจะเป็นยังไงอะไรต่างๆเนี่ย
แนวทางศาลจะออกมายังมอง
นางออกมาในแนวไหนซึ่งผมบอกว่า4แนว
ครับ
หนึ่งก็คือไม่รับพิจารณาซึ่งก็โหยากเหลือเกิน
ไม่มีสิทธิ์รับที่นะ
ไม่มีสิทธิ์เลยหลังตอนนี้หวังยากเหลือเกิน
กรณี ที่ 4.6
ไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ 4.6 อย่างเดียวครับคุณสุทินก็ว่าศาลเขาจะไม่รับว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะยุ่งเรื่องคดีนี้
ครับ ครับเพราะมันจบไปแล้ว
ซึ่งข้อหนึ่งจบไปแล้วมันเรื่องไปแล้วผ่านไปแล้วซึ่งแนวนี้มันไม่น่าจะออก นะครับถ้าออกมันก็เป็นคุณก็คือจะเอากันไปต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมนะครับ
จะเอากันไป ครับ
อันที่สองเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องการถอนทหาร ถอนทหารในแนวที่2505ซึ่งจาก 2505 มาถึงปัจจุบันเนี่ยการถอนทหารเสร็จสิ้นหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นการถอนทหารนี่ต้องถอนทหารในแนวแผนที่ 1.2 แสนซึ่งกัมพูชาพยายามอ้างเสมอทั้งอ้างใน2505 แล้วว่าแผนที่ 1.2 แสนเนี่ยเป็นเขตแดนกั้นระหว่างไทยกัมพูชาซึ่งศาลโลกก็ไม่พิจารณา แต่ถ้าเกิดมาตัดเป็นประเด็นนี้ในการถอนทหารโดยใช้แผนที่ 1.2 แสน เราก็เสียเปรียบ 4.6 ตารางกิโลเมตรเหมือนที่คุณสุทินบอกเราเสียแน่ เราเสียไม่แค่ 4.6 นะครับทรัพยากรในทะเลในอ่าวไทยรวมทั้งเส้นเขตแดนหลักที่1จากสุรินทร์ศรีสะเกษลงมาทั้งหมดไปอีสานหมดมากกว่า 4.6 ตารางกิโลเมตร ในข้อที่ 2 ส่วนข้อที่ 3 ในเรื่องของ อาณาเขตของปราสาทเขาพระวิหารในการยึดถือว่า แนวตัวปราสาทพระวิหารและรอบพื้นที่รอบข้างเนี่ยเอาแค่ไหน แต่เขมรเนี่ยเขาขอพูดถึงนี่ก็คือ 4.6 ตารางกิโลเมตรซึ่งเราบอกเนี่ย 4.6 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันเป็นของไทย แผนที่เราเนี่ยมันอยู่กับเรามานานและอยู่กับเรามาตั้งนานและ1 ต่อ 200,000น่ะเราไม่ยอมรับศาลโลกก็พิจารณา งั้นตัวปราสาทเนี่ยเอาแค่ไหนก็เอาที่ 2,505 กั้นลวดหนามเอาแค่นั้นจบ ถ้าไม่จบก็จะมาดูข้อสุดท้ายครับข้อสุดท้ายที่ ศาลบอกเอาตกลงกันไม่ได้เอาแนวแค่ไหนเดี๋ยวศาลตัดสินให้2 3 4เราเสียเปรียบหมดเลยครับ
เสียเปรียบไหมฮะ
เปรียบหมดเลยไม่มีได้เลยงั้นมีข้อเดียวครับข้อหนึ่ง
ไม่รับพิจารณา
ไม่รับพิจารณาก็เลิกกันไป ก็จบเท่านั้นไม่มีการลบแต่คงจะเกิดยาก แต่ก็หวังจะให้เกิดนะครับอยากให้เกิดว่า มีคำพูดอันหนึ่งเขาบอกว่า ยังไงเราก็ต้องอยู่กันต่อไปมันก็พูดเหมือนดูดีแต่จริงๆแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่า ถ้าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยมันไม่ควรจะนำเรื่องเข้าไปสู่ศาลโลกมันมีอะไรก็คุยกัน
คุยกันได้
ได้แต่ทำไมไม่คุยวันนี้คุณวีระสมความคิดที่อยู่ในคุกเขมร
อืม
ในกัมพูชา ถามว่าถ้าศาลตัดสินว่าพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรเป็นเขตไทย รัฐบาลที่ปล่อยคุณวีระสมความคิดถูกจับ จะตอบสังคมยังไงครับ
อืม
จะปกป้องประชาชนในเขตประเทศตัวเองอย่างไร เอาดิเรื่องมันยาวคือเยอะนะ
อันที่จริงเนี่ยนะคืออย่างคุณวีระเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเนี่ย
ติดมานาน2 ปีแล้วมั้งครับเนี่ย
สูครับ
2 ปี แล้วตอนนี้คิดว่าจะได้รับอภัยโทษไหมครับ
คือผมไม่พูดถึงเรื่องอภัยโทษหรือไม่อภัยโทษวันนี้คุณวีระต้อง
ครับ ครับ
พรุ่งนี้จะเป็นการชี้ชะตาคุณวีระเช่นกันว่า
อืม
ถ้าศาล โลกพิพากษาว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นเขตของไทยแล้วเนี่ย
อืม
คุณวีระสมความคิดติดคุกนี่รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องรับผิดชอบนะครับ
ติดฟรีเลย
ที่เกี่ยว ไม่ได้ติดฟรีครับมันหมายถึงว่าคุณมีหน้าที่เป็นรัฐบาลและไม่ปกป้อง อธิปไตยของชาติไม่ปกป้องประชาชนในชาติ อยู่ไม่ได้นะครับมีโทษนะครับคุณบุษยินมีโทษนะครับ
มีโทษอืมอืม
มีโทษดังนั้นความเชื่อมั่นในคนในชาติเนี่ยยุ่งเลยนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่แค่พื้นที่อย่างเดียวสอง ถ้าการบังคับกฎหมาย ในเรื่องนี้หลังจากเกิดว่าถ้าเกิด